ฝุ่นคืออะไร ฝุ่นละอองหมายถึงอนุภาคของแข็ง หรือหยดละอองของเหลวที่แขวนลอยในบรรยากาศ ซึ่งมีขนาดแตกต่างกันตั้งแต่ 100 ไมครอนลงมา เกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติและเกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ฝุ่นละอองขนาดเล็กแบ่งออกได้เป็น 2 ชนิด คือ ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 และฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 10 ไมครอน หรือ PM 10 ฝุ่น PM 2.5 คืออะไร ฝุ่น PM 2.5 หมายถึงฝุ่นละเอียด เป็นอนุภาคที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กกว่า 2.5 ไมครอน เทียบได้ว่ามีขนาดประมาณ 1 ใน 25 ส่วนของเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผมของมนุษย์ เล็กจนขนจมูกของมนุษย์ที่ทำหน้าที่กรองฝุ่นนั้นไม่สามารถกรองได้ จึงแพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจ กระแสเลือด และเข้าสู่อวัยวะอื่นๆ ในร่างกายได้ ฝุ่นเป็นพาหะนำสารอื่นๆเข้ามาด้วย เช่น แคดเมียม ปรอท โลหะหนัก และสารก่อมะเร็งอื่นๆ ฝุ่น PM 2.5 มาจากไหน ฝุ่น PM 2.5 เป็นฝุ่นละอองที่มาจากแหล่งกำเนิด 2 แหล่งกำเนิดใหญ่ๆ คือ แหล่งกำเนิดโดยตรง และการรวมตัวของก๊าซ แหล่งกำเนิดโดยตรง ได้แก่ การเผาในที่โล่ง การเผาขยะ ไฟป่า การหุงต้มอาหารโดยใช้ฟืน การคมนาคมขนส่ง ควันเสียของรถยนต์และจักรยานยนต์ การผลิตไฟฟ้า และกระบวนการการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม การรวมตัวของก๊าซอื่นๆ ในบรรยากาศโดยเฉพาะซัลเฟอร์ไดออกไซด์และออกไซด์ของไนโตรเจน รวมทั้งสารพิษอื่นๆ ที่ล้วนเป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ เช่น สารปรอท แคดเมียม อาร์เซนิก หรือโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน อันตรายจากฝุ่น PM 2.5 ร่างกายของผู้ที่แข็งแรงเมื่อได้รับฝุ่น PM 2.5 อาจจะไม่ส่งผลกระทบให้เห็นในช่วงแรกๆ แต่ถ้าหากได้รับฝุ่น PM 2.5 ติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือสะสมในร่างกาย สุดท้ายก็จะก่อให้เกิดอาการผิดปกติของร่างกายในภายหลัง โดยแบ่งได้เป็นผลกระทบทางสุขภาพ และผลกระทบทางผิวหนัง ผลกระทบทางสุขภาพ เกิดอาการไอ จาม หรือภูมิแพ้ ผู้ที่เป็นภูมิแพ้ฝุ่นอยู่แล้ว จะยิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการมากขึ้น เกิดโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง โรคหลอดเลือด โรคหัวใจเรื้อรัง และโรคปอดเรื้อรัง หรือมะเร็งปอด ผลกระทบทางผิวหนัง มีผื่นคันตามตัว ปวดแสบ ปวดร้อน มีอาการระคายเคืองผิวหนัง เป็นลมพิษ ถ้าเป็นหนักมากอาจเกิดลมพิษบริเวณใบหน้า ข้อพับ ขาหนีบ และทำร้ายเซลล์ผิวหนัง ทำให้ผิวอ่อนแอ เหี่ยวย่นง่าย การป้องกันฝุ่น PM 2.5 สวมหน้ากากป้องกันฝุ่น โดยหน้ากากที่สามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ดีและมีประสิทธิภาพ คือหน้ากาก N95 ซึ่งมีราคาสูงกว่าหน้ากากอนามัย และบางคนสวมแล้วอาจทำให้รู้สึกอึดอัด เพราะหายใจได้ลำบากกว่าปกติ หากไม่ใช้หน้ากาก N95 อาจใช้หน้ากากอนามัยที่มีฟิลเตอร์ 3 ชั้น ซึ่งมักจะมีเขียนระบุไว้บนผลิตภัณฑ์ว่าสามารถป้องกันฝุ่น PM 2.5 ได้ หรือถ้าหากหาไม่ได้จริงๆ อาจใช้หน้ากากอนามัยธรรมดา แต่สวมทับ 2 ชั้น หรือซ้อนผ้าเช็ดหน้า หรือทิชชู่ไว้ด้านในก็ได้ ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิด เมื่อคุณภาพอากาศอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ หากจำเป็นต้องอยู่นอกอาคารหรือทำกิจกรรมกลางแจ้ง ควรใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นละอองทุกครั้ง ควรใช้เครื่องฟอกอากาศ เนื่องจากภายในอาคารอาจไม่ปลอดภัยจากฝุ่น PM 2.5 เสมอไป โดยเฉพาะอาคารที่มีการเปิด ปิดประตูบ่อยครั้ง จากการที่มีผู้คนเข้าออกจำนวนมาก จัดทำม่านละอองน้ำบริเวณอาคาร เพื่อลดและป้องกันฝุ่น PM 2.5 มาตรการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ในโรงเรียน โรงเรียนจัดทำประกาศนโยบาย และแนวปฏิบัติการป้องกันฝุ่นละออง ขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน และประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ผ่านเฟซบุ๊กโรงเรียน ไลน์กลุ่มห้องเรียน ไลน์กลุ่มโรงเรียน เพื่อให้คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองทราบ ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน ห้องเรียน อุปกรณ์ และเครื่องใช้ต่างๆ เป็นประจำ เพื่อป้องกันฝุ่นละออง นักเรียนแกนนำรายงานค่า PM 2.5 ทุกวันในช่วงเช้า และพักกลางวัน ครูเวรประจำวัน และครูอนามัยโรงเรียน จัดกิจกรรมให้ความรู้นักเรียน แนะนำวิธีป้องกันตนเอง และผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ในทุกวัน
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่จะมารายงานเรื่องสภาพอากาศ PM 2.5 วันนี้วันที่ 6 เวลา 8:12 น.ค่าฝุ่น PM 2.5 วันนี้วัดได้ 48 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรธงสีส้ม คุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ประชาชนทั่วไป เฝ้าระวังสุขภาพ หากมีอาการเบื้องต้นเช่น ไอ หายใจลำบาก ระคายเคืองตา ควรใส่หน้ากากอนามัยและลดทำกิจกรรมกลางแจ้ง ผู้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ควรใส่หน้ากากอนามัยและลดทำกิจกรรมกลางแจ้ง หากมีอาการเช่น ไอ หายใจลำบาก หัวใจเต้นไม่เป็นปกติ แน่นหน้าอก ปวดศีรษะ คลื่นไส้ ควรไปพบแพทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จัดเตรียมห้องเรียนปลอดฝุ่น ในวันที่สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน ค่า PM 2.5 ตั้งแต่ 37 ไมครอนขึ้นไป มีผลกระทบต่อสุขภาพ และงดทำกิจกรรมกลางแจ้ง ในวันที่สถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน ค่า PM 2.5 ตั้งแต่ 37 ไมครอนขึ้นไป มีผลกระทบต่อสุขภาพ จัดทำม่านละอองน้ำบริเวณอาคารเรียน เพื่อลดและป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 ธงสุขภาพในโรงเรียน ธงสีฟ้า ค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 0-15 ไมครอน เหมาะสำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ธงสีเขียว ค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 15.1 ถึง 25 ไมครอน สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ธงสีเหลือง ค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 25.1 ถึง 37.5 ไมครอน ประชาชนทั่วไปสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ ไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้งนาน และสังเกตอาการ เช่น ไอ หายใจลำบาก ตาอักเสบ ธงสีส้ม ค่า PM 2.5 อยู่ระหว่าง 37.6 ถึง 75 ไมครอน ประชาชนทั่วไปเฝ้าระวังสุขภาพ หากมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ควรใส่หน้ากากอนามัย ไม่ควรทำกิจกรรมกลางแจ้งนาน สำหรับผู้ที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ หากมีอาการ เช่น ไอ หายใจลำบาก ตาอักเสบ แน่นหน้าอก ปวดศีรษะ หัวใจเต้นไม่เป็นปกติ คลื่นไส้ อ่อนเพลีย ควรไปพบแพทย์ ธงสีแดง ค่า PM 2.5 ตั้งแต่ 75.1 ไมครอนขึ้นไป ทุกคนควรหลีกเลี่ยงทำกิจกรรมกลางแจ้ง หากมีอาการเช่น ไอ หายใจลำบาก ตาอักเสบ แน่นหน้าอก ปวดศีรษะ หัวใจเต้นไม่เป็นปกติ คลื่นไส้ อ่อนเพลีย ควรไปพบแพทย์ทันที
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นกันนะคะ
ค่ะวันนี้พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฝุ่น
สาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่น 1. การเผาขยะ
2ควันจากท่อรถ
3. การเผาไหม้จากป่าค่ะ
4. การทำอาหารจากเตาถ่าน
5. เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
อย่าลืมดูแลป้องกันตนเองจากฝุ่น PM 2.5 โดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกวันนะคะ